อันนี้
ยัง
เอาลงจากรถมันหันมันเหี่ยวเดี๋ยว
เหี่ยวแล้วก็เอามีดเลาะ เอามีดเลาะพับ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  พับแล้วเขาก็เฮ็ดใส่รถไว้ มื้ออื่นเขาจะไปห่อข้าวต้ม
เอา
เดี๋ยวนี้มันเหี่ยวแล้ว
เดี๋ยว
เออ
เอาแม่เขาบอกเข้าไปมัน
เอา <laughs> เอาสิวางไหนสั่น
เอา
สิไปบ่สั่น
จะไปตัวแต่มันเลาะซะกันเดี๋ยวจะไป
รอสักวัน
แต่ว่า โอ๊ยห่อนแต่ว่านี่เนี่ยเนี่ย
ที่ว่าว่าแต่เจ้ายังข่อยก็ใกล้สิตายไปเจ้ายังข่อยบ่
อันนี้มันลงรถได้ไหมห้อยห้อยเขาเนี่ยเขาก็เอาลงมา
เออ
อยากอยากกินตำมะขามไง
มาขาม
ก็มะขามนี่มัน
ใช่ โอ้เจ้านั่นน่ะ เอาเบิ่งว่าอยากมาเบิ่ง
แต่ว่า อยากกิน
ว่ามันสิเป็นแม่สิไป เป็นแม่เด้นี่ โอ้ขอยแล้วก็คืออยากกินแต่บักอันขามจักเสีย
ก็เป็นอันไปท่องประจำเดือนมันเบิดปีอยากจะซื้อ
เดี๋ยวอันบักม่วงนี่คือตัวคือบ่กิน
ที่ไปเสียบ
บักม่วงนั่นแหม โอ้เนี่ย
นี่
โอ้ย หมากมันบ่มีเด้อละมุน
เอ้า ยังได้สันทำมามันบ่มี
ละบ่ยากคันเจ้าอยากกินเนาะหมากมันบ่มีข่อยสิพาเอายอดมัน เอายอดมันไปตำดอกมันก็ได้ นี่ นี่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  เนี่ยเนี่ยเนี่ยแต่กี้ข่อยเป็นเด็กน้อย
ตำแต่มันเนี่ย
นี่นี่ เก็บเอายอดมันจังซี่ล่ะ แล้วเขาก็ไปตำตำใส่บักฮุงตำแต่มันก็ได้ มาเก็บข่อยสิพาไป
เดินปะเก็บไปตามฉัน
เออมันบ่มีหมากดอกเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มันหนาดอกเนี่ยดอกมันนี่มันก็ท่านได้เป็นหมากเนี่ยเจ้าที่ไปกินหมากมาจากไหนเนี่ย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 ดอกมัน นี่นี่นี่
เอาไว้มันเป็นหมากเนี่ย
เอา อยากไปตำเนาะ เนี่ยเนี่ย
เอายอดก็ได้รถส่วนมันมันเป็นหมากเนี่ย
เนี่ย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 กินดอกอันนี้มันเดี๋ยวไอ้ที่เขาเป็นเด็กน้อยไงนี่เขากินนะเสีย ยอดมันเคยมาเฮ็ดใส่เกลือแล้วค่อยท่านารวยรวย
นุ
ละมุนเอ้ย ท่านาก็ได้
ป้า เขาจะได้ใช้เขี้ยมบ่แม่
มันสารพัดแนวสิต้มแม่นบ่หนึ่งต้มใส่ไก่
อืม
ไก่บ้านแห้งแสบยอดขามสอง ตำใส่บักฮุงก็ได้นานี่ตำใส่บักฮุง
อืม
สาม นี่
แค่เหลี่ย
ยอดขามเนี่ย ต้มใส่ไก่เนี่ยใส่จังสี่เลยสุดยอด มันสิแซ่บเบิ่งดู เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปพ่อไป ถ้าไปตามจะพุ่งจะเป็นหยัง
นี่ เอาตำใส่บักฮุงเนี่ย มันมันใส่ได้หลายแนว
เขาทำเงินกระไรเลย
แต่ว่าคันหมากมันก็ดีเด้อละมุน หมากมันนี่มันหยังแต่ละหมากมันนี่ หมากมันนี่เฮากาหมากแห้งมันหมากสุกมันเฮาเฮ็ดได้สารพัดแนว มันราคาแพงคือจังนี่เด้เดี๋ยวนี้บักขามนี่
เบิ้งมันเป็นดอกแล้วมันเป็นหมากน้อยแล้วนี่แม่
นั่นล่ะ
ดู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 
ยองใส่เกียร์สิกระแซบเด้
เฮ้ยอะ
ยองใส่เกียร์กระแซบเด้
บนซ่อน
อืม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 
โอ้มะขามอัน
อืม
ไป เอาซ้ำนี่ติมันสมมันสมย้อนอยู่ติซ้ำนี่
มาพี่น้อง เดี๋ยวไปตามใช่ปะฮง ต้มอืม
แล้ว เปียกแล้วไปเข้า
อืม
กินแล้วเขาก็จังไปด้วย
อืม อิ่มแล้วจังไปไปเอาครกมาเลย
เอาเก็บหุ้งก่อน
ตำให้มันอร่อยไปเลย
เก็บหุ้งหุ้งก่อนแม่
อืม เดี๋ยวนะ เอาครกมา ตำซื่อๆก็ได้
เอา
ตำแต่มันตำใส่เกลือก็ได้ตำบักหุ่งเอาบักหุ่งมาตำใส่บักหุ่งก็จีเอาปันใดเอามาบักหุ่งมายัง นี่บ่บักหุ่ง
ล้างบ้านไปเลยหุ้งเนาะ
บ่ ตำแต่มันจังซี่ก็ได้เดี๋ยวสิพาตำตำแต่มันเนี่ย
ตำได้มั้ยเนี่ยนะ
ตำแต่มันนี่ก็ได้ เอาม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 าเอา มา นี่ไง อืม นี่พี่น้อง
แม่เอานี่ใส่น้ำบ่
ใส่ บักม่วงเก่าใส่น้ำกัน
เอาเดี๋ยว
ตำตำบักม่วงก็ได้
ใส่กันดี
เอาของมันสมเนาะเขาใส่กันก็ได้
ผมมองหวานดิ
เออบักม่วงหวานเพราะว่ามันบักม่วงหวานเฮานี่ตัดก็ได้ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดบักม่วงเพิ่นก็ตัดเอาใส่บักนาว
อืมแล้วสิ
ใส่มะนาวได้
ก็ต้องไปเอาห้วยสิกันไปเอา
อืม ตำบักม่วงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวนี้เอาใส่นี่ก็ได้เพราะว่ามันใส่กันได้อยู่ ตำมักตำบักม่วง เขาบีบบักนาวลง จังสีเลย มันสิแซ่บ อันนี้ว่าเป็นตัวเด้เพราะว่าเคยกินแล้ว มาฝาละมุน
มันสิ
เฮียดำเฮียแดงพี่น้อง ไปเก็บเฮียตองจังมา นี่ เอาไส้ไม่ต้องเอาไส้หลายเดี๋ยวมันสิแสบท้อง
เอาพี่กันใส่กันหน่อย
สี่เม็ดพอดีนะคะ
ป้าขึ้นหลายโปรตีน
หลายบัวเต
แม่น
แล้วก็
แค่สองไม่พอนะ
เอากระเทียมใส่ด้วยเนาะ
เอาเปลี่ยนบ่ไม่แนวบ่
กระเทียมไม่ต้องใส่ไม่ได้ใส่ไม่ต้องใส่กระเทียมค่ะ
อันนี้เออพากัน
มีน้ำตาล
เดี๋ยวพาไปตำตัวทีมหรอ
อืม น้ำตาลค่ะ น้ำตาล น้ำตาลค่ะ เดี๋ยวใส่หลายเป็นเบาหวาน ใส่ทำนี่โอเค
นะบ่เคยตำจักเทื่อนี่ เคยตำตั้งเคยตำใส่ตั้งแต่อันบักบักฮุ้ง
อืม ผงนัวค่ะ ผงนัวค่ะใส่หน่อยใส่หน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะใส่หลายกับย่านมันโลนขวบ
เออนี่นะไม่ใช่
เอาเท่านี้แล้วค่ะเนาะ นี่ค่ะไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ถ้าเรากะพอดีอะไรมันจะอร่อยหมดค่ะ
อันนี้ตำแบบแบบไม่ได้นี่
อืมอันตามสมัยใหม่ด้วยค่ะเด้อ
บ่เคยกิน ไม่ไม่เคยกินตำมัน หมักม่วงใส่บัก
เอานี่ใส่ค่ะ
ตำหมักม่วงใส่ใส่หยอดมะขามนี่แม่
อืม เอาสมัยใหม่เนาะ หาบักฮุงว่าท่านเนาะ หาบักฮุงว่าท่านเขาก็ต้องเอาบักม่วง ตัดปัญหาเพราะว่ามันอยากกินเนาะ
อืมเอา
อยากกินย้อนหยัง มันสิเป็นเม่น
ตามไหมล่ะแม่
นี่ค่ะ
ตาม
เริ่มแล้วนะคะพี่น้อง
เอา
ตำบักพริกไว้มาแดกปันใด
อืม เสียฝีมือแม่
ตอนนี้เอาใบขามใส่พี่น้อง
เสียฝีมือแม่อ่ะ
นี่ไงนี่คือลักษณะคนสิเป็นเม่น
อืม
ละมุนเดบ่แม่นแม่นิดอืม
แม่นิดเบิดแล้วเนาะ
แม่นิดเบิดแล้ว ก็ต้องใส่เยอะละมุนนี่ตามแล้วละมุนแม่พี่น้อง เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวน้ำปลาก่อนนะคะ
เอาต้อง อะไรเด้
น้ำปลา ปลาร้าค่ะ ปลาร้าค่ะ เดี๋ยวค่ะพี่ก่อน
เป็ดแล้วมันสิกินได้บ่ล่ะเนี่ย
ได้ ได้ได้ก็ต้องกินได้ตัวของแสบตัว
โอเค มันเป็นบักม่วงบานนะคะ
มันเป็นบักม่วงหวานเท่ากับว่าต้องใส่มันเป็นบักม่วงหวานเด้จ้า คันสิใส่แต่มันมันสิบ่แสบ นี่จ้า
เจ้าจะเวยด้วยเนี่ย
นี่ความอยากของคนเนาะ
ตามตามตาม
คนเฮาค่ะมันกำลังสิเป็นนี่หยังพี่น้องก็สิฮู้จักตัวว่ามันนั่นเนี่ยจ้า นี่พี่น้อง วันนี้ใส่ไปเลยค่ะนี่
เร่งไหมคะเร่งค่ะ
นี่ค่ะ น้ำปลาค่ะ
แต่ว่าย่ำในนี้ต่ำมังหุ้งย่ำไปล่ำในนี้ต่ำแซ่บแซ่บดิ
นี่ได้ อืม
ไอ้แต่เล่าต่ำไอ้แต่เจ้าต่ำสุเทียนอนสุเทียเนาะ
นี่ นี่เรากับพี่ตั้งสิเราสร้างอยู่เด้
แซ่บพี่ดี
สร้างก็มาไปมักมาหรือว่าเนาะพี่น้องเดี๋ยวพี่น้อง
ก็เป็นรอยใส่แล้วเดี๋ยวเราต่ำแซ่บพี่ดี
ดูพี่น้อง
เอาก็บ่มีน้ำ
เอามันก็เป็นทั้งสี่ละ
อืม
จางปะ
จาง
เอาน้ำตาลใส่ปะ
ปลาดิ
น้ำตาลใส่อีกนะ
ถ้าเสียไปเลยอ่ะ เสียมือฝีมือ เอ๊ะ
เดี๋ยวเอามาใส่มาใส่เลยพอดีแล้ว ฝีมือค่ะ
เอาขวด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 
เดี๋ยวพี่น้อง
ขวดขวด
ขวดอะไรเด้อพี่น้องเด้อ
ขวดลงขวดลง เห็นบ่นี่
อืมเห็นบ่พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่
ไปบ่เคยไปบ่เคยตำก็ไปตำเด้อสูตรอย่างนี้
ป้าแซ่บเลย นี่ไง
นี่
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อน
ไป ไปบ่เคยตำก็ไปตำเด้อสูตรแม่นิดเด้อ
ตำ
นี่นี่ครั้งแรกเด้อนี่นี่ครั้งแรกที่กินดองมองใส่ยอดมะขาม
ตำ ตำมะม่วงทะยานบักขามมักม่วงหยังค่ะแม่
มองเจ้าเสวย
มักม่วงเขียวเสวยมันหวานเรียกบักม่วงแล้วนี่ใส่เพราะว่าอยากกินส้มเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
มันหวาน เอาชิมชิมชิม มื้อนี้ อันแซ่บอีหลีนะเนี่ย อืม นะ นี่มันจะกองหมักว่ะ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ
ค่ะ แซ่บ แซ่บหลาย พี่น้อง ถ้าว่าชื่นชอบคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องรัตนศิลป์แม่นิชลาแม่ละมุนแม่เด้อค่ะ ช่องเจี๊ยบฐิติมา ช่องไอหนึ่งทุลชาติด้วยเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆค่ะพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
อืม